สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ Nine of Pentacles, Three of Swords, Seven of Swords Eight of Swords คนนี้น่าจะแบบมีพลังงานธาตุลมสูงนะคะ อ่ะ เมถุนตุลกุมลัคนาหรือราศีของเขานะคะ มีเมถุนตุลกุม พฤษภ เมถุนตุลกุมพฤษภ เห็นเท่านี้แหละ <laughs> คนนี้เป็นคนที่แบบว่า ใจร้อนใจเร็ว มีความแบบ ขี้กังวลคิดมาก เป็นคนที่คิดเยอะอะ คิดมากคิดเยอะ แล้วก็ อ่อนไหวใจอ่อน คืออารมณ์แปรปรวนง่าย แล้วก็ถ้าโกรธก็คือโกรธง่ายหายเร็ว แต่ว่าโกรธง่ายก็คือง่ายมากๆด้วยนะ แบบอะไรเล็กๆน้อยๆก็คือจะมีความเซนซิทีฟอะเซนซิทีฟอ่อนไหวเยอะมากๆเลย เรื่องไม่น่าจะโกรธก็โกรธ เรื่องไม่น่าจะงอนก็งอนอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าข้อดีคือหายเร็ว หายแบบหายเหมือนลืมอะเหมือนลืมไปว่าเมื่อกี้ฉันโกรธอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้คือข้อดี แต่ว่า ข้อเสียก็คือโกรธง่าย งอนง่ายไปหน่อยนะคะ จิตใจอ่อนไหวง่ายอะไรอย่างเงี้ย อะไรนิดๆหน่อยๆก็กระทบกระเทือนไปหมด แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าขี้งอนที่จะขี้งอนแบบไม่ค่อยพูดอะไม่บอกว่างอนเรื่องอะไร หรือฉันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ต้องรู้เอง เธอต้องรู้สิว่าฉันงอนเรื่องอะไรอะไรแบบเนี้ย คือเขาจะไม่บอก เขาจะไม่พูด <laughs> แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ขี้ใจน้อยเนาะ ขี้ใจน้อย แล้วก็ขี้หงุดหงิด หลายขี้อยู่คนเนี้ย <laughs> โอเค แล้วเขาคนนี้ เป็นอะไรกับคุณเอ่ย เป็นอะไร ความสัมพันธ์เป็นเชิงแบบ คู่รักคู่แค้นหรือเปล่าเนี่ย ออกแนวแบบมีความ ไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่ มีความสนใจคุณอยู่ อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องงาน ทำงานที่เดียวกัน เรียนที่เดียวกันนะคะ หรือมี งานอะไรที่เกี่ยวข้องกันอะ อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน เรื่องงานค่อนข้างโดดเด่น มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของงาน แต่คุณกับเขาอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า คือ เหมือนเขาสนใจคุณนะ เขาชอบคุณ เขาสนใจคุณในเชิงชู้สาวเนี่ยแหละ แต่ว่าคุณกับเขาอ่ะมันเหมือนกับมีความขัดแย้ง มีความไม่ลงรอยกัน มีความแบบว่าเหมือนพ่อแง่แม่งอนอะไรอย่างเงี้ย คุณกับเขาอ่ะ อาจจะเคยคุยกันมาก่อน หรือว่าเคยคบกันมาก่อน แล้วมันก็ทะเลาะกัน หรือมีปากเสียงกัน หรือมีเรื่องมีคอนฟ lict อะไรกันที่ทำให้คุณกับเขาเหมือนแบบ ไม่ได้คบกันด้วยดีอะค่ะ อาจจะเป็นรักๆเลิกๆก็ได้ หรือว่าบางคนก็คืออาจจะยังไม่ถึงขั้นคบ แต่ว่ามันเหมือนคุยกันแล้ว มันไม่ smooth อะ มันไม่ราบรื่น มันไม่สามารถที่จะแบบ คบหาลงตัวได้ อาจจะด้วยนิสัยนะคะ อาจจะด้วยนิสัยส่วนตัวของเขาหรือของคุณอะไรอย่างเงี้ยที่มันเข้ากันไม่ได้อะเพราะถ้าดูจากไพ่มันมีความแบบ มันมีความชอบ มันมีความถูกใจ แต่ว่ามันก็มีความขัดแย้ง อีกอย่างหนึ่ง เราไม่แน่ใจว่า ฝั่งเขาหรือฝั่งคุณน่ะ ที่มีเหมือนแบบมีคนหนึ่งอยู่ เหมือนเป็นรักสามเศร้า รักสามเศร้าเราสามคนนะคะ ไหนดูซิ ฝั่งเขา เขามีคุณคนเดียวไหม หรือว่าเขามีใครอยู่แล้ว แอบดูหน่อยนะ อุ๊ย ประเด็น เขาโสด เขาโสด แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีช้อยส์ มีตัวเลือก คือมีคนมาชอบเขาเยอะนะคะ แต่ว่าเขาโสด สถานะของเขาอะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะคุยหลายคนไหม อาจจะคุยหลายคนอยู่ ยังไม่ลงตัว ยังไม่เลือกใคร แต่คือ คำว่าสถานะโสด คือยังไม่ได้ตกลงคบกับใครจริงจังอะ นะคะ แล้วคุณล่ะ คุณมีใครอยู่หรือเปล่า คุณมีใครอยู่ไหม คุณ รู้สึกยังไงกับเขา คุณมีกำแพงกับเขา เหมือนคุณจะมีคนในใจอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ คุณน่ะมีคนในใจอยู่แล้ว มีคนที่คุณชอบ หรือคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ด้วย หรืออาจจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว แต่ถามว่าคุณสนใจเขาไหม มีนิดๆแหละ คุณจะสนใจเขาอะแต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง รู้สึกว่ามันผิดคุณเป็นตัวคุณนะที่มีกำแพงกับเขานะคะ แล้วเนี่ย คือถ้าคุณไม่มีความรู้สึกเลยอะมันจะไม่ขึ้นแปดดาบ เพราะแปดดาบขึ้นมามันเริ่มมีความสับสน มันเริ่มมีความแบบรู้สึกว่า จะทำยังไงดี ฉันจะตัดสินใจยังไงดี แต่ฉันก็ต้องแบบ ยึดความถูกต้องไหม ฉันมีคนของฉันแล้ว ฉันมีคนในใจแล้ว มีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่คนเนี้ยเขาก็มาทำให้ฉันว้าวุ่นใจ อารมณ์นั้น แต่คุณก็มีกำแพง กำแพงของคุณมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยเงื่อนไขที่ว่ามัน ผิดศีลธรรม มันไม่ถูกต้อง คุณก็เลยพยายามที่จะแบบไม่ ฉันต้องแบบยึดมั่นสิ ฉันต้องใจแข็งสิ อะไรอย่างเงี้ย จะต้องแบบ ไม่ใจอ่อน ไม่หวั่นไหว อ่ะ ทีนี้มาดูหน่อยว่าแล้ว ใครคนนี้เนี่ยทำไมเขาถึงคิดถึงคุณคะ เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรเอ่ยตอนนี้ เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรเอ่ย Nine of Swords Strength Page of Swords เขากำลังคิดว่าเขาจะหาวิธีแบบ เอาชนะใจคุณยังไง ทำยังไงเขาถึงจะได้ครอบครองคุณ ทำยังไงเขาถึงจะเป็นผู้ชนะ หรือแบบ ทำให้คุณตกลงปรงใจกับเขา หรือมาเลือกเขา มาชอบเขา เขากำลังพยายามอยู่ กำลังคิด กำลังหาทางพยายาม แล้วเขาก็เหมือนแบบ เหมือนตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่า เขาจะต้องชนะ เขาจะต้องเอาชนะใจคุณให้ได้ แต่เขาก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำวิธีไหนดี แต่เขาทุ่มสุดตัว ขอดูหน่อยนะว่าเขาจริงจังกับคุณไหม อ่ะ เขาจริงจังกับคุณไหม Three of Cups Four of Cups Hermit ยังนะ อาจจะยังนะคะ <laughs> อาจจะยังไม่ได้จริงจังขนาดนั้น แต่เหมือนอารมณ์เหมือนแบบอยากเอาชนะ อาจจะเพราะว่า เขาอะตัวของเขาอะเป็นคนที่โดดเด่น มีคนชื่นชมชื่นชอบ เขาอาจจะแบบว่าจีบใครก็ติด ใครก็ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเขามาชอบคุณ ทำไมคุณถึงมีกำแพงกับเขา ทำไมคุณถึงไม่เล่นด้วยล่ะ ทำไมคุณถึงแบบไม่เลือกเขา คนนั้นของคุณน่ะดีกว่าเขาตรงไหน อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นั้นน่ะ แต่ถ้าถามถึงความจริงจังอะ ยังไม่ได้จริงจังขนาดนั้น เพราะฉะนั้นไม่เชียร์ <laughs> ถ้าดูจากไพ่แล้วเราก็ไม่เชียร์คนนี้นะคะ คุณชอบใครอยู่หรือคุณมีแฟนอยู่คุณก็ ยึดมั่นไปทางนั้นแหละดีแล้วนะคะ เพราะว่าคนนี้เนี่ยมันเหมือนอารมณ์แบบว่า เด็กงอแง เด็กงอแงที่อยากเอาชนะ แต่ถามว่าแล้วจะให้ความ มั่นคงกับคุณได้ไหม จะจริงจังกับคุณได้ไหม ก็ยัง อาจจะแค่สนุก อาจจะแค่แบบ เป็น มีความเป็นเพื่อนมากกว่า มีความแบบว่า อาจจะเป็นเพื่อนหรือมากกว่าเพื่อน เป็นได้แค่คนคุย แต่จะให้ไปถึงคนรักหรือเป็นคนที่เขาจะจริงจังด้วยอ่ะ ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ เขาแค่เนี่ย ถ้ารู้จักไพ่อ่ะ คือเขามี choice เยอะ คนเนี้ย มี choice มีตัวเลือกเยอะ แต่คนหนึ่งที่ก็คือคุณอะ เป็นคนที่เขาก็สนใจอะ แต่คุณไม่สนใจเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าไอ้ที่มาชอบเขาอยู่แล้วเงี้ย มันไม่ท้าทาย มันไม่ตื่นเต้น คือเขาจะ ชี้คนไหนก็ได้อะ ถ้าไอ้คนที่มาเลือกเขาอะ คนที่มาชอบเขา เขาจะเลือกคนไหนก็ได้ แต่เขาไม่เลือก เขาเลือกคนที่เขายังไม่ได้ เขาเลือกคนที่เขายังแบบเอาชนะไม่ได้ เขารู้สึกว่าเขาอยากได้ชัยชนะ อยากครอบครอง แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ให้ความรักหรือความจริงจังอะไรกับคุณขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เชียร์ เขาจะทำยังไง เมื่อเขาคิดถึงคุณแล้ว เขารู้แหละว่าเขากำลังหาวิธีที่จะเอาชนะใจคุณแล้ว เขาจะทำยังไงกับคุณต่อคะ เร็วนี้ Five of Cups Six of Pentacles Hierophant ให้ระวังนิดนึงนะ คนเนี้ย ถ้าคุณแบบ เกิดมีความรู้สึกอะไรกับเขาขึ้นมา หรือมี ความใจอ่อนอ่อนไหว เขาอาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกได้นะ อาจจะทำให้คุณผิดหวัง อาจจะทำให้คุณเสียใจได้นะ แต่ว่าเขาก็จะแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะค่ะ พอเขาทำให้คุณเสียใจ เดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าสมมุตินะ ให้เห็นภาพ ถ้าคุณเริ่มหวั่นไหวกับเขาแล้ว คุณอาจจะไปรู้ไปเห็นว่า เฮ้ย เขามีคุยกับคนอื่นนะ แล้วคุณก็รู้สึกผิดหวัง ผิดหวังที่แบบ อ้าว มีคนอื่นอยู่แล้ว เธอก็คุยกับคนอื่นอยู่แล้วอะ เธอ มีช้อย มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายอะ แล้วมายุ่งกับฉันทำไม คุณอาจจะรู้สึกเฟลอะ รู้สึกแย่ รู้สึกผิดหวัง พอเขาเห็นว่าคุณแบบเริ่มถอย คุณเริ่มแบบไม่อยากจะเล่นด้วยละ เขาก็จะมาทำดีกับคุณ ทำตัวดี ทำตัวน่ารัก ทำตัวแบบ เป็นคนดี หรือแบบอาจจะมาบอกว่า เฮ้ย ไม่มีอะไร เนี่ย แค่คุยเฉยๆ เป็นเพื่อนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกว่านั้น ไม่มีอะไรจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อ จะบอกเป็นข้อดีก็ไม่ใช่สิ คือจะบอกแค่ว่าไอ้ที่เขาพูดอะ มันมีส่วนจริง มันจริงตรงที่ คนเหล่านั้นไม่ได้เป็นอะไรกับเขาจริงๆ เพราะเขายังไม่คบใคร เพราะจากไพ่ที่ดูตอนแรกที่เราบอกแล้วว่าคนนี้โสด โสดจริงๆ แต่คนมาชอบเขาเยอะ แล้วเขามีช้อยส์ มีตัวเลือกเยอะ แต่เขายังไม่คบใครอ่ะ เขายังไม่ได้คบใครจริงจัง แต่อาจจะคุยไปเรื่อย เพราะฉะนั้นที่เขาจะมาบอกคุณก็คือ คนเหล่านั้นไม่ใช่แฟนเขานะ เขาไม่ได้แบบเป็นอะไรกับ คนนั้นเลย ก็แค่รู้จักกันก็แค่คุยคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือความจริง มันก็เป็นความจริง แต่ว่า ก็ไม่สนับสนุนอีกนั่นแหละ เพราะหนึ่งเขาดูแบบเหมือนมีความเป็นคนเจ้าชู้อะ แล้วก็เปลี่ยนใจง่าย เปลี่ยนใจเร็ว แต่ข้อ ตัวเขาอาจจะมีความแบบเหมือนเป็นคนที่ ชอบการแข่งขันหรือว่าอยากเอาชนะคนอื่น มีความดื้อ มีความแบบนิสัยเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่ยังไม่ได้ฉันต้องได้สิ ในเมื่อ ฉัน เอาชนะใจคนอื่นได้ขนาดนี้ ทำไมฉันเอาชนะใจคนคนนี้ไม่ได้ อย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ ดูแล้วไม่มีความ มั่นคงมากพอ ทีนี้ถ้าคุณนะมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่ามีคนที่คุณชอบหรือคุยอยู่แล้วอ่ะ ก็ให้ยึดทางนั้นไปก่อนดีกว่านะคะ เพราะทางนี้ดูแล้ว ไม่น่าจะ work แต่ต้องบอกว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มาก แล้วเขาก็จะ จีบคุณหรือว่าพยายามแบบใช้วิธีเอาชนะใจคุณ ซึ่ง คุณอาจจะหวั่นไหวได้นะ ถ้าคุณไม่ใจแข็งพอ คุณอาจจะหวั่นไหวได้ แล้วคุณก็จะมาเสียใจ ทีหลังนะ อ่ะ อันนี้บอกไว้ก่อน โอเค จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ